เราบอกเลยนี่ค่ะพี่แอคะเป็นเตาฝังเซรามิกขนาด
เดี๋ยวเรามาดู
หกสิบ เซนติเมตรรุ่น เอฟ เอช เอฟ หกศูนย์ห้า หกศูนย์สี่ ซี ที นะคะจากแบรนด์ FRANKE เช่นกันค่ะพี่แอ
อ่าใช่ค่ะตัวเตานะคะเป็นเซรามิกฉนวนไฟฟ้าสี่หัวนะคะขนาดหกสิบเซนติเมตรนะคะด้านนี้ดีไซน์สวยงามทันสมัยเป็นระบบสัมผัสไม่มีขอบนะคะทำความสะอาดง่ายเวลาเราทำอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะผ้าชุบน้ำปาดไปเลยเพราะว่าด้านนี้ค่ะกิ๊กขาเขาออกแบบมาเพราะไม่มีขอบเวลาแบบเราปาดลงได้เลยนะและที่สำคัญนะทำความสะอาดง่ายด้วย
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อ่ะพี่แอร์เวลาที่พี่แอร์ตั้งเตานานๆแล้วความร้อนสูงเกินไปอันนี้บอกเลยว่า
อ่ะบางทีเราลืมอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีเสียงเตือนนะคะเมื่อความร้อนสูงเกินไปนะคะเขาจะเตือนตีดตีดตีดเลยแล้วเขาจะตัดไปเองอัตโนมัติค่ะพี่แอร์อันนี้ถือว่าปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญพี่แอร์มีเด็กที่บ้านไหมถ้ามีเด็กที่บ้านตัวนี้จะมีตัวปุ่มล็อกให้นะคะเพื่อไม่ให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาทำให้เตา มีความร้อนเกิดขึ้น
ใช่ค่ะกิ๊กขาและที่เราเห็นนะหัวต่างกันแบบนี้นะคะคือเขาแบ่งแยกหัวชัดเจนเลย่นะ
อ่า ใช เขาจะมีหัวนะคะในการทำงานของเขานะคะด้วยกำลังขนาดตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรความกว้างของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะแล้วก็ความกว้างของเขานะคะอีกสองร้อยมิลลิเมตรนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นั่นเองสำหรับนี่สองหัวเตานี้นะคะแล้วก็สองหัวเตานี้หัวเตาแรกนะคะเขาก็จะมีตัว
ใช่
ทำงานให้นะคะพี่แอเป็นแบบนี้เลยบ่งบอกเลยว่าตัวนี้หนึ่งนะคะตัวนี้ที่สองนะคะแล้วตัวนี้ที่สามและตัวนี้ที่สี่เขาจะมีสัญลักษณ์ให้เราใช้งานไปคู่กันนะคะและด้วยดีไซน์ของเขาด้วยฟังก์ชันของเขาแล้วก็เป็นกระจก
ด้านนี้เลยเห็นไหม ใช้งานง่าย
นิรภัยด้วยอันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก
ใช่ค่ะ คือเพราะว่าเป็นกระจกนิรภัยปุ๊บเนี่ยมันต้องกันความร้อนได้แน่นอนอยู่แล้วและที่สำคัญนะ
ค่ะ ถูกต้อง
safety มีสัญญาณเตือนเมื่อค่วามร้อนสูงสุดด้วย
ใช